ซาตินสองหน้าครับที่เตรียมมานะครับว่าเรามาอัปเดตเหรียญให้ทุกท่านนะครับที่ได้ รับ ที่สั่งจองไว้ว่าเหรียญเราตรงปกไหมอะไรเนี่ยครับอันนี้ดูได้นะครับอันนี้เป็นเนื้อปากกาซาตินหน้ากากชุบทองนะครับ แชร์ครับผมขอบคุณมากครับ นี่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมอยากอัปเดตงานแต่บางท่านที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอาจจะไม่เห็นนะเวลาผมอัปเดตงานเนาะหรืออยากให้ทุกท่านที่เรา เข้ามาดูด้วยกันเนี่ยกดแชร์ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูทองแดงสองหน้านะครับอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินรายการที่10นะครับในรายการลุ้นอยู่ในรายการที่10ครับแบบนี้นะครับ ปกติเขาลุ้นละเท่าไหร่ครับตอนเปิดจองลังละ 25,000 ครับผมลุ้นละ250ครับ นี่นะครับเนื้ออัปปาก้าซาตินหน้ากากชุบทองครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูทองแดงสองหน้านะครับอันนี้เป็นอัปปาก้าซาตินรายการที่10ในลังลุ้นนะครับ วันนี้เรามาให้ดูสอดไส้เต็มแผ่นด้วยนะครับ มีงานมาให้ชมครับ มีลาย นี่ครับวันนี้ทองแดงซาตินฝังพลอยแดงครับ เนี่ยครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินครับแต่เหรียญจริงสวยครับแต่กล้องมันอาจจะแบบ แสงไฟน่าจะไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่เหรียญจริงนะครับได้เห็นแล้ว อันนี้แน่นอนครับเนี่ยด้านนี้เป็นพิมพ์ลืมตานะครับแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ยมือผมออกข้างหนึ่งเพราะว่ามันบังไฟอยู่เนี่ยครับ นี่นะครับแล้วอีกฝั่งหนึ่งครับนี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น นะครับ องค์สมเด็จโตแบบหลับตานะครับแบบนี้ครับ สวัสดีครับเต้นะครับ นี่นะครับ อัปเดตให้ท่านได้เห็นกันนะครับ เนื้อทองแดงซาตินสองหน้าครับหนึ่งในรายการลุ้น อยู่ในรายการลุ้นที่59ครับอยู่ในรายการลุ้นที่59ครับ นี่นะครับพุทธาภิเษกสิ้นเดือนนี้นะครับท่านพุทธาภิเษกสิ้นเดือนนี้นี่ครับเหรียญสองหน้าจริงๆนะครับในเหรียญเดียวครับฝั่งนี้พิมพ์หลับตา ฝั่งนี้พิมพ์ลืมตาเนี่ยนะครับสองหน้ามีกี่ เนื้อครับเอกไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องดูในบรรยายการนะครับผมต้องดูครับพี่สมศักดิ์ครับไม่แน่ใจ นะครับ อาจจะมีไม่เยอะครับเพราะสองหน้านะเป็นแบบ มันปั๊มยากนะครับเนาะสองหน้าบอกตามตรงเลยครับการจะให้เหรียญมาตรงกันขอบเป๊ะเนี่ยอาจจะมีนิดๆนะครับเพราะว่ามันยากที่จะทำให้เป๊ะ 100% ครับ
กล่อง
นี่ครับ
ไอตัวหน้ากล่องเอาแบบนี้ได้ไหม
เห็นครับเราฝังพลอยให้สักฝังพลอยทั้งสองหน้านะครับของเนี่ยด้านไหนก็ได้ครับ
หน้ากระดาษ
นี่นะครับ
แบบนี้ได้ไหม
นะครับ พุทธาภิเษกสิ้นเดือนนี้นะครับพุทธาภิเษกสิ้นเดือนนี้นะครับ เนี่ยครับ พุทธาภิเษกสิ้นเดือนนี้เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับผมอาจจะแจ้งนะครับผมอาจจะแจ้ง วัน เวลาที่แน่นอนและเกจิกำลังนิมนต์เกจิอยู่นะครับว่าวันเวลาเท่าไหร่กำลังคุยกับทางวัดนะครับออกวัดอะไรครับเอกออกวัดเนินมะปางนะครับ ออกวัดเนินมะปางร่วมสมทบทุนสร้างสมเด็จโตองค์ใหญ่แล้วก็ วัตถุประสงค์ร่วมสร้างหลวงพ่อเขียนองค์ใหญ่นะครับเพราะว่ายังทางวัดต้องใช้เยอะนะครับ พระอาจารย์นั่นขอให้ช่วยเนาะให้ช่วยให้ผมทำนี้ให้ช่วยหน่อยเพราะทางวัดยังขาดปัจจัยเยอะอ่ะผมก็ได้ครับพระอาจารย์อย่างเงี้ยครับตอนนี้พระอาจารย์ท่านก็ดูเวลาอยู่นะครับเวลาว่าวันที่30เนี่ยเราเสกจะตรงจะใช้เวลากี่โมงนะครับแล้วก็เกจิไหนบ้างนะครับตอนนี้ทางพระอาจารย์กำลังดูนะครับกำลังดูทางพระอาจารย์วัดบางตะกูนะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์เราร่วมสร้างหลวงพ่อเขียนองค์ใหญ่ด้วย องค์สมเด็จโตด้วยท่านที่ร่วมบุญสั่งจองนะครับ เดี๋ยวอัปเดตงานนะครับที่นี้ให้เห็นครับสวยมากขอบคุณมากครับพี่พานุพงศ์ครับ เหรียญสวยมากครับเอกขอบคุณมากครับพี่สิทธิ์ ลังนกผ้าใหม่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปาโมดครับวันนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินสองหน้าฝั่งนี้นะครับฝังพลอยขาว ฝั่งนี้ฝังพลอยแดงพลอยที่ฝังเป็นพลอยดีนะครับไม่ได้เป็นเศษเนื้อพลอยเป็นฝังพลอยเกรดดีเลยนะครับผมกล้ารับประกันพลอยที่ผมฝังเป็น พลอยเกรดดีนะครับไม่ได้เป็นเศษพลอยนะครับ เนี่ยครับเป็นพลอยเกรดดีนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตอันนี้อยู่ในรายการที่59นะครับทองแดงซาตินสองหน้าครับเป็นสองหน้าในเหรียญเดียวเลยครับแบบนี้ครับนี่ครับเป็นสองหน้าในเหรียญเดียวครับแบบนี้ครับ นี่ครับ